สวัสดีค่ะ วันนี้น้องสร้อยจากทางโตโยต้าเชียงรายนะคะ วันนี้จะมีช่องทางใหม่ๆ มาแนะนำให้กับคุณลูกค้าที่ต้องการนัดหมายเข้ารับการบริการกับทางโตโยต้าเชียงรายค่ะ มาดูขั้นตอนง่ายๆสำหรับการลงนัดหมายง่ายๆ ผ่านแอป T-Connect นัดหมายเข้าศูนย์บริการง่ายๆ ด้วยตนเองเพียง 7 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 นัดหมายเข้ารับการบริการ 2. เลือกประเภทงาน 3. เลือกศูนย์บริการที่ต้องการเข้ารับการบริการ 4. กรอกเบอร์โทรศัพท์ 5. เลือกวันและเวลาที่ต้องการเข้ารับการนัดหมาย 6. เลือกช่วงเวลาที่ต้องการให้ทาง call center ติดต่อกลับ 7. ส่งคำร้องเพื่อทำการนัดหมาย การลงคิวนัดหมายผ่านแอป T-Connect สะดวกสบายไม่ยุ่งยากกันเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมโหลดแอป T-Connect มาใช้กันเยอะๆนะคะ
โตโยต้าเชียงราย